ขยับแป๊บเดียวละลายหมดแล้ว ใส่ปิ้ง ดูสิ สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนนะครับสวัสดีพี่น้องสมาชิกชาวเกษตรในกลุ่มของพวกเรานะครับ เดินตรวจแปลง เดินไปเดินมา มาเจอกับตัวนี้ โอ้ นี่เป็นถ้าเป็นพวกเพลี้ยไฟนะมันลง ที่แน่ไม่ใช่ไวรัสไวรัสแน่นอนนะครับ ถ้าเป็นเพลี้ยไฟเพราะว่า ถ้าไวรัสป่านนี้คงจะลามหมดแล้วเนาะ เห็นไหม เดินตรวจแปลงบ่อยๆนะจะได้เห็นว่า พริกของเราอาการเป็นยังไงบ้างนะครับปล่อยไว้ไม่ได้นะครับวิธีการป้องกันพริกใบหงิกใบงอนะครับแบบนี้กำจัดพวกเพลี้ยไฟ ง่ายๆสำหรับมือใหม่สำหรับใครที่ปลูกผักเอาไว้กินเองนะครับผมจะไม่พาไปเอาเกี่ยวกับพวกยาเคมีมาใช้นะ จะเป็นของใช้ในครัวเรือนนี่แหละมันสามารถกำจัดได้เหมือนกันไปไปดูให้เพื่อนเข้าไปในห้องน้ำเลยนะ ไปเอาตัวนี้มา ยาสีฟันนะครับเป็นยี่ห้อไหนก็ได้เนาะ เราใช้ตัวน้ำตัวน้ำยาในยาสีฟันนะครับมากำจัด พวกเพลี้ยไฟที่ทำให้เกิดพวกพริกใบหงิกใบงอแบบนี้นะ มามาดูอัตราส่วนในการใช้กันอัตราส่วนในการใช้จะอยู่ที่ น้ำ กระป๋องสเปรย์ฟอกกี้ แบบนี้นะครับนี่นะ หนึ่งลิตร ใช้เพียงแค่ยาสีฟันตัวเดียว อัตราส่วนอยู่ที่หนึ่งช้อนนะหรือบีบ ขวดหนึ่งก็ได้ ถ้าใครต้องการจะฉีดบ่อยๆก็เหมือนกับบีบใส่แปรงนะครับประมาณนั้นเลย ฉีดบ่อยๆฉีดทุกวัน แต่ถ้า มีสักสองสามต้นที่มันเป็นเนาะเพื่อฉีดป้องกันก็สักประมาณ ขนาดนี้อัตราส่วนกับน้ำหนึ่งลิตรนะ ง่ายมากนะครับ อ่ะมาดูวิธีการละลาย ละลาย ใครที่ไม่รีบไม่ร้อนใช้แก้วน้ำละลาย ใส่คนไปแล้วก็เติมน้ำละลาย แต่สำหรับคนที่ รีบร้อน <laughs> วัยรุ่นใจร้อนนะสำหรับวัยรุ่นใจร้อน ทำแบบนี้ ละลายใส่กับ ขวดน้ำไปเลย นี่แบบนี้ แล้วก็เติมน้ำเข้าไป ตัวเนี้ย พวกกำจัดแบคทีเรีย กำจัด เวลาเราแปรงฟันน่ะ เนี่ย เอามาฉีด ง่ายมาก เนี่ยถ้าเอาใส่ขวดเห็นไหม ขยับแป๊บเดียวละลายหมดแล้ว เธอเทให้ดู นี่ดู <laughs> ง่ายๆเลย มาต่อไปก็ เทใส่ในกระป๋องสเปรย์ฟอกกี้ของเราเลย ผมเชื่อว่าใครหลายคนที่ปลูกผักเอาไว้กินเองคงจะไม่มีสารเคมีอยู่ในบ้านแน่นอน ใช่ไหม เพราะว่าเราเราก็ไม่ได้ต้องการที่จะไม่ให้แมลง หนอน มา ไม่มาเข้าสวนเราแม้แต่ตัวเดียวเนาะ ถ้าเป็นเคมีก็ ไม่มีอยู่แล้วหนอนแมลงนะครับแต่ถ้าเป็น อินทรีย์ก็เป็นเรื่องธรรมดา ใส่ปิ้ง ดูสิ <laughs> อ่ะมาเทกันเลย นี่ เคยสังเกตไหมสมัยก่อน คนคนแก่สมัยก่อนจะใช้ยาสีฟันกำจัด ฉีดใส่กับพวกพริก พวก พืชผักในสวนน่ะเห็นไหม ทั้งนั้นก็หลับหลับตาดูก็ได้คนแก่แปรงฟันเสร็จบ้วนปากทิ้ง อ่าบ้วนปากใส่กับต้นพืชอ่ะดู แล้วต้นพืชต้นนั้นจะไม่มีหนอนไม่มีแมลงเนี่ย ง่ายๆนะครับเราก็เอา เอ่อของคนโบราณมาใช้กัน นี่ เสร็จแล้วไปไปลุยฉีดพ่นกัน เอาจริงๆเลยนะเผลอเป็นไม่ได้นะ พยายามฉีดใต้ใบให้เป็นหลักนะครับ ถ้าถามว่ายอดยอดยอดตรงนี้มันจะเอาคืนได้ไหมไม่ได้นะครับ พอเราฉีดเสร็จ เราเราก็ดึงดึงทิ้งเลยนะครับ ยังไงมันเอาคืนไม่ได้อยู่แล้วรอน้องแตกยอดใหม่มาแค่นั้นเอง เนี่ย ทำการฉีดคลุมไปเลย พยายามช้อน ช้อนใต้ใบอย่างเงี้ย ฉีดขึ้นใต้ใบอย่างเงี้ย ดูต้นนี้ จากที่ เอาคืนไม่ได้นะ ผมทำไงรู้ไหมจะให้ดู ผมตัดนะครับ ตัดหมดเลย เนี่ยก็เริ่มมีติดดอกกันแล้วนะเห็นไหม ฉีดไปเลย นี่แบบนี้เลย ส่วนพริกขนาดเล็กฉีดได้ไหมมันก็เริ่มเป็นแล้วเนี่ย มันก็น่าจะเริ่มลามมาแล้ว ไม่ได้ดู แป๊บเดียวเอง เริ่มลามมาแล้ว ไม่เป็นไร ฉีดไปเพื่อป้องกัน เออแล้วก็มีอีกตัวหนึ่ง ตัว ตัวนี้เขาจะเรียกว่าเป็นไวรัสนะ เอาคืนไม่ได้ ต้องถอนทิ้งนะครับ ถอนทิ้งเลย เอาไว้ในสวน ถ้าเอาไว้มันจะลาม เนี่ยมีสองต้นเลยดู เอาทิ้งหรือว่าเผาทำลายไปเลยใส่หรือใส่ถุงหิ้ว ใส่ถุงพลาสติกมัดยางยืดทิ้งขยะไปเลยนะครับ เนาะ อ่ะนะครับวันนี้ก็เผื่อใครมีปัญหาเกี่ยวกับพริกใบหงิกใบงอนะ นำวิธีการที่ผมแนะนำ แบบนี้ไป ไปใช้กันในสวนนะครับ ผมเชื่อว่าใครหลายคนที่ปลูกผักเอาไว้กินเองอ่ะคงจะไม่มีใครเอา สารเคมีเข้ามาในสวนหรอกใช่ไหม นะจะให้ดูนี่ วันก่อนทำสาว พริกนี่ อันนี้เป็นจินดาแดงจินดานะครับ ทำสาวเสร็จก็จะฉีดป้องกัน ก็เกิดอาการใบหงิกใบงอเหมือนกันแหละ ก็เลยเด็ดเด็ดเด็ดยอดออก ฉีดไปเลยเพื่อป้องกันนะครับ ไม่ให้มันลามมาที่ต้นนี้ หรือจะเป็นผัก กินใบเป็นผักกาดแบบนี้ ฉีดไปเพื่อป้องกันพวกประเภทหนอนก็ได้นะ ป้องกันเชื้อราเชื้อแบคทีเรีย นี่ เห็นไหม สามสี่กระถางฉีดยังเหลือเลย ยังเหลือเลยเยอะๆยังเหลือเลยยังเหลือเยอะเลยนะครับ อ่ะวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับกับวิธีการเออ อ่าเสร็จแล้วก็ทำการเด็ดยอดออกไปเลยนะ แบบนี้นะครับเด็ดไปทิ้งเลย เพราะว่ายังไงเอาคืนไม่ได้อยู่แล้วยอดตัวนี้ นี่ เด็ดทิ้งไปเลย อ่ะวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะกับวิธีการ ป้องกัน รักษาพริกอาการใบหงิกใบงอนะครับ มันจะได้ไม่ลามไปต้นอื่นต้นอื่นเนาะ อ่ะถ้าใครคิดว่าคลิปนี้ของผมมีประโยชน์ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดติดตาม กดแชร์ไปให้เพื่อเป็นประโยชน์กับพี่น้องพี่น้องสมาชิกเกษตรของพวกเรานะครับ ใครที่ทำแล้ว มี ผลยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาสอบถามดูก็ได้นะครับมา คอมเมนต์ดูเผื่อเพื่อนคนใหม่ที่เข้ามาอาจจะยังชั่งใจอยู่ว่า มันสามารถใช้ได้จริงหรือเปล่าเนาะ ถ้าใครสนใจ การทำน้ำหมักประเภทไหนก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะ มีหลายตัวนะครับ น้ำหมักใบสะเดา น้ำหมักกล้วยสุก ตัวนี้ เร่งใบเร่งเร่งดอก ดีมาก น้ำหมักเปลือกไข่น้ำหมักใบต้นหอม หมักใบยาสูบน้ำหมักถ่าน หมักถ่าน หมักข้าวบูด มีเยอะนะครับอ่ะวันนี้ สนใจอยากรู้เกี่ยวกับน้ำหมักตัวไหนก็สามารถคอมเมนต์มาสอบถามกันได้นะครับที่สวนผมทำ น้ำหมักแค่เอง แค่นี้เองไม่ต้องพึ่งพาสารเคมีให้มันยุ่งยากเนาะ แล้วมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับกับวิธีการทำเกษตรในรูปแบบง่ายๆวันนี้ขอตัวลาไปละบ๊ายบายสวัสดีครับ